เรื่องนี้นะคะยังมีอีกเรื่องนึงที่ยังไม่จบก็คือการดูค่าจากกราฟ นักศึกษาดูกราฟนี้นะ แกน x เป็นเวลา แกน y เป็นพลังงานนะ เป็นเวลาแกน y เป็นพลังงาน กราฟนี้มีอะไรบ้างก็มีตัว A ตัว B ตัว C ตัว D ตัว E กำหนดนี่คือจุด A นี่คือจุด B จุด C จุด D จุด E นะคะ ถามว่าข้อ 1 ปฏิกิริยาจาก A ไป E A ไป E เกิดผ่านขั้นตอนทั้งหมดกี่ขั้น ถ้าถามว่าเกิดผ่านขั้นตอนทั้งหมดกี่ขั้น นักศึกษาต้องนับภูเขานับภูเขา ว่ามีกี่ลูกนะคะ ครูก็นับได้ 1 ลูกขึ้นแล้วลง 2 ลูกขึ้นแล้วลงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเกิดผ่านกี่ขั้น 2 ขั้น ขั้นแรกก็คือ A ไป C ขั้นที่ 2 C ไป E นะคะ ปฏิกิริยาเกิดเป็นขั้นขั้นขั้นที่ช้าที่สุดคือขั้นใด ถามว่าดูจากไหนดูจาก EA นะ EA คืออะไรละในคลิปก่อนหน้านี้นักศึกษาไปทบทวนนะ EA คือความแตกต่างของแต่ละภูเขาโดยเอาพลังงานเริ่มต้นลบจุดสูงสุดของภูเขานั้น อันนี้ถ้าครูอ่านจากกราฟครูได้ 10ใช่ไหมสูงสุดตรงนี้เป็น20เป็น30เพราะฉะนั้น30ลบ10ใช่ไหมคะก็คือส่วนต่างตรงนี้นี่ค่ะอันนี้คือ20 20นี่นะคะเราเรียกว่า EA ของภูเขาอันที่1ใช่ไหม ต่อมาภูเขาอันที่2ภูเขาอันที่2คือความแตกต่างของจุดแรกจนถึงยอดเขาของภูเขาที่2ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่นะมองกลับไปจากแกนซิ10 20ตรงนี้ก็เป็น15เนาะ15สูงสุดเท่าไหร่15 20 25 25เพราะฉะนั้น25ลบ15ก็เท่ากับ10อันนี้คือ EA อันไหนมากกว่าอันนี้มากกว่าภูเขาแรกสูงกว่ามากกว่าอย่าดูความสูงอย่างเดียวนะคะให้ดู EA ปรากฏว่าขั้นที่ช้าที่สุดก็คือขั้นที่มี EA มากอ่ะ EA มาก ก็ตอบได้เลยว่าขั้นช้าที่สุดก็คือขั้นที่เกิดจาก A ไป C เพราะมี EA เท่ากับ20นะคะเนี่ย EA เท่ากับ20ต่อมาอีกกราฟหนึ่งจากปฏิกิริยา A ไป E เป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายความร้อน A ไป E ครูบอกเด็กๆให้ดูกราฟนะจะมียอดภูเขากี่ยอดก็ได้แต่ให้ดูพลังงานตั้งต้น ไปดูพลังงานสุดท้ายถ้าพลังงานสุดท้ายต่ำกว่าตั้งต้นเป็นกราฟคายความร้อน แต่ถ้ากราฟนั้นพลังงานของตั้งต้นต่ำกว่าพลังงานสุดท้ายอันนี้เรียกว่าดูดความร้อน ดูสินี่ตั้งต้นนี่สุดท้าย เข้ารูปนี้เลยเพราะฉะนั้นเป็นปฏิกิริยาประเภทคายความร้อน จากปฏิกิริยาสารใดบ้างที่เป็นสารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้น สารเชิงซ้อนที่ถูกกระตุ้นดูที่ยอด ก็มี B กับ D ใช่ไหมB กับ D ค่ะเด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ